วันที่ 13 สิงหาคม 2558 เวลา 11 นาฬิกา ผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 มอบหมายให้ นายสุพจน์มณีรัตนโชติ รองผอ.สพป.นราธิวาสเขต 2 นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครูของโรงเรียนสังกัด รวมทั้งคณะเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน นำพวงหรีดไปวางหน้าศพ และเคารพศพนักเรียนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 11 สิงหาคม 2558 บนถนนสายนราธิวาสตากใบ ท้องที่ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวจำนวน 10 ราย และมีนักเรียนที่รับบาดเจ็บจำนวน 2 ราย ขณะนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว และกำลังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ประกอบด้วย เด็กหญิงนภัสสรนินน้อย และเด็กหญิงจันยารามแก้ว สำหรับนักเรียนที่เสียชีวิต และตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่ฌาปนสถานวัดทรายขาว อำเภอตากใบ มีจำนวน 7 ราย ประกอบด้วย นางสาวปวิชยาบุญหวังช่วย เด็กชายภานุพัฒน์บุญหวังช่วย เด็กหญิงบุญธิดาฉาฉ่ำ เด็กหญิงสุนิสาสุวรรณพงศ์ เด็กหญิงศิรดาหิรันวงศ์ เด็กหญิงบริมาตรแดงเงิน และนายเมธิชัยมณีโรจน์ ส่วนที่ฌาปนสถานวัดเกาะสวาทอำเภอตากใบ มีจำนวน 2 ราย ประกอบด้วย เด็กหญิงสิตาพรสวนพิบูล และเด็กหญิงเบญจมาศคำจุน ทั้งนี้ นายสุพจน์มณีรัตนโชติ ในนามสพป.นราธิวาสเขต 2 ได้มอบเงินซึ่งเป็นเงินที่คณะครูของโรงเรียนในสังกัดสพป.นราธิวาสเขต 2 ร่วมใจกันทำบุญมาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต และได้กล่าวแสดงความรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งแด่ครอบครัวที่สูญเสียบุคคลอันเป็นดวงใจที่รักยิ่ง ที่จากไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยไม่มีวันที่ย้อนกลับคืนมาได้อีก ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยน้ำตาของผู้ที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
เสียใจด้วยจริงๆนะครับต้องบอกว่าเสียใจด้วย มันกระทันหันเกินโดยที่ทำใจได้เข้าใจก็ดีก็เข้าใจ ครับ แต่ว่าก็ต้องได้ แล้วก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ต่อไปมันเป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับเพราะว่าเรื่องของการสูญเสียมัน